สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาชมรีวิวสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวเป็นงานอุปกรณ์สำหรับต่อพังพอนนะครับเป็นงานชุดพร้อมต่อนะจะมีชุดเสียงลำโพง จะมีพร้อมบ่วงนะ ทุกอย่างนะครับผมนะสามอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับผมคือเอาไปใช้งานได้เลยนะครับไม่ไม่ต้องไปหาอะไรเพิ่ม นะครับผมไม่ต้องไปหาอะไรเพิ่มแล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูงานบ่วงก่อนนะครับผม อ่าทุกคนนี่เป็นงานอ่าบ่วง จะมีให้ห้าหลักสามสิบบ่วงนะครับจะมีให้ห้าหลักสามสิบบ่วงนะครับเป็นงานสายสลิง ทุกคนเป็นงานสายสลิงนะครับ งานสายสลิงต่อด้วยสาย พี อี ห่วงที่ใช้เป็นห่วงตัว เอส นะครับทองเหลือง นะห่วงตัว เอส ทองเหลืองไม่ขึ้นสนิมนะครับทุกคน นะพร้อมรางเก็บเลยนะครับสำหรับเส้นนี้จะให้พร้อมรางเก็บเลยนะครับผม นะจะให้พร้อมรางเก็บ นะฮะ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับ บ่วง พังพอนนะครับผมนะเป็นงานหลักสเตนเลสนะครับผมโอเค แล้วก็ เรามาดูชุดเสียงนะครับเป็นงาน memory นะครับผมจะใส่เสียงเข้าไปในตัว memory ตัวนี้นะครับ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับผมระยะเวลานะครับผม หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะในตัว mem ตัวนี้ นะฮะผมจะใส่เฉพาะเสียงพังพอนเข้าไปนะครับผม โอเคนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับผมจะเป็นตัวลำโพงนะครับตัวลำโพงตัวนี้นะแบตอึดประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงได้นะครับผมตัวนี้นะครับผมเป็นอ่า แบตเตอรี่นะครับเป็นงานแบตเตอรี่ที่ว่าเวลาลูกค้าใช้งาน หมดแล้วชาร์จนะครับแบบชาร์จนะครับผมตัวนี้นะไม่ต้องใช้ถ่านนะครับ ชาร์จใหม่แล้วก็ใช้งาน ปกตินะ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับผมเวลาแบตหมดก็เอาไปชาร์จนะครับผม โอเคนะครับก็ง่ายๆนะวิธีการใช้งานสำหรับลำโพงตัวนี้นะครับผม ด้านในนี้เป็นที่เสียบ memory นะครับผมด้านบนนะตัวรูเล็ก นะครับด้านบนนะแล้วก็เปิดปิดแล้วก็เบาเสียงเพิ่มเสียงนะครับผมนะ โอเคนะครับผมก็สามอย่างที่ผมแจ้งไปก็ พร้อมต่อเลยนะครับผมนะเอาไปใช้งานได้เลย นะครับผมจัดส่งทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยนะครับทุกคน นะก็สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตาม ช่อง YouTube ของร้านด้วยนะครับผมใครสนใจก็โทรมาได้เลยนะครับผม นะ เบอร์ติดต่อใต้คลิปนะครับทุกคนผมลากันตรงนี้เลยนะครับสวัสดีครับ